ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ล่าบอสด้วยปืน LS เก้าสิบ skin REGGAE ครับทุกคนนี่จะเป็น skin สุดท้ายที่ผมมีแล้วนะสำหรับ skin REGGAE อ๋อมันมีอีกอยู่หนึ่ง skin เป็นลูกซองยาวแต่ว่าผมไม่มีปืน <laughs> คงต้องไปหาฟาร์มก่อนนะครับผมถึงจะได้มารีวิวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ LS เก้าสิบ skin REGGAE จะหมานหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นอันสุดท้ายและเกือบสุดท้ายแต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละนะครับลูกซองผมไม่มีแต่ว่าผมมี skin แค่นั้นเลย <laughs> นะครับทุกคนอ่าสำหรับคลิปนี้เป็นเมือง airport นะครับทุกคนเมืองที่ชอบมาและช่วงหลังๆที่ชอบมาถึงมันจะไกล safe zone ก็เถอะนะครับชอบเพราะว่ามีบอสสองตัวให้ยิงอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาบ้างนะจากบอสเมือง airport นะครับท่านผู้ชมโอเคทุกคนมาตัวแรก LS เก้าสิบ skin REGGAE ล่าบอสครับท่านผู้ชมเรื่องแม็กหกสิบมาเลยนะแม็กสี่สิบแม็กสามแม็กสี่สิบห้ากับแม็กสามสิบมันไม่ทันใจ <laughs> สองแม็กผ่านไปอุ้ยตายเร็วมากได้มาเท่าไหร่เนี่ยอู้ได้พันหกถือว่าเยอะนะไม่มีพรีเมียมอ่ะใช้ไปประมาณร้อยสามสิบกว่านัดนะท่านผู้ชมสำหรับ LS เก้าสิบ ยิงบอสอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปยิงตัวข้างในต่อท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมต่อตัวข้างในกันเน็ตผมช้าว่ะท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยดีนะไม่หลุดเป็นประจำเลยว่ะตอนช่วงหกโมงเจ็ดโมงอ่ะเน็ตจะชอบช้าตลอดเลยตุยอู้ได้ขนมว่ะอ๋อไม่ใช่ อาร์ เอ <laughs> นึกว่ายิงวอลได้ขนมบ้าไปแล้วสองตัวแรกมาก็ได้ของกากเลยท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันยาวๆครับสำหรับ LS เก้าสิบ จนกว่ากระสุนที่เตรียมมาจะหมดนะท่านผู้ชมเหมือนเดิมเลยนะผมก็จะไม่ได้พูดดูการยิงบอสแล้วก็ลุ้นด้วยว่าบอสจะ drop อะไรให้เราในเมือง airport นี้นะครับผมไปท่านผู้ชมลุยต่อ โอเคครับผมทุกคนก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปล่าบอสด้วยปืน LS 90 แต่ว่า skin มันเป็น LS 85 ครับท่านผู้ชม LS 85 REGGAE นะจาก LS 90 ใส่ skin เข้าไปเปลี่ยนชื่อเลย <laughs> อ่ะมาดูความคุ้มในคลิปนี้ท่านผู้ชม คาดไม่ถึงจริงๆนะครับได้ซิกมาถึงสองกระบอกท่านผู้ชมมือโคตรทอง <laughs> หรือว่าช่วงนี้เขาปล่อย rate อันนี้ผมไม่รู้นะเหี้ยคุ้มจริงได้ซิกมาสองกระบอกเลยท่านผู้ชม นี่ผมได้ซิกจากบอสเนี่ยมาสามกระบอกแล้วนะ กระบอกแรกอยู่เมืองนอลาดนะครับ สถิติเปลี่ยนมาคลิปนี้สถิติเปลี่ยนอีกก็คือได้ซิกเหมือนเดิมแต่ว่าได้ถึงสองกระบอกเลยในคลิปเดียวนะครับ ยิงไปทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสี่ ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วน แอล เอส เนี่ยยิงบอสได้ สิบหก ตัวนะครับผมเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ยิงไป สิบหก ตัวเลยนะท่านผู้ชม ลดไปครึ่งเดียวเองนะครับ อย่างคุ้ม <laughs> คุ้มทั้งแบบ แอล เอส พังยากแล้วก็ได้ของดีอีกท่านผู้ชม แล้วก็สกาไข่มา ห้า อาร์ เอ หก ปืนทั้งหมดกี่กระบอก ปืนได้มาแค่ สิบสาม กระบอกเหรอ เอ้ย ถือว่าได้เยอะกว่าดอลลาร์อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่แย่ ไม่ใช่ไม่แย่ดีมากเลยคลิปเนี้ย รู้สึกว่าคุ้มที่สุดตั้งแต่ฟาร์มมาเลยนะ เอาจริงได้ซิกสองกระบอกอะ <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับผม อีกหน่อยก็คงมา เอส วี ดี แหละ ดูทรงแล้ว ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ตามนี้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปล่าบอสด้วยปืน L 85 REGGAE นะครับ หรือ LS 90 ของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปล่าบอสด้วยปืนอะไร skin อะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปละ